สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มารายงานความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรผ่านทาง www เยียวยาเกษตรกร .com นะคะ ซึ่งล่าสุดทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมชงครม.สัปดาห์หน้าจ่ายเงินกลุ่มตกหล่นแน่นอนค่ะ หลังจากที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้และทาง Esan Zap ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ว่า มีการจ่ายเงินในส่วนของรอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม และทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอขยายระยะเวลาในครม.ให้ถึงวันที่ 15 สิงหาคมในการแจ้งสิทธิ์และก็แจ้งรับเงินเยียวยาเกษตรกรในครั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความคืบหน้าล่าสุดการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมว่าในส่วนของที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้นะคะ มีที่ประชุมกันวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสก.นะคะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกส.โอนเงินผ่านบัญชี ซึ่งขยายระยะเวลาไปจนถึงเดือนสิงหาคมนั้นนะคะ มีมติเห็นชอบเรียบร้อยแล้วค่ะ คาดว่าจะส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าทางครม.ภายในวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะคะ เกษตรกรใดที่ได้รับสิทธิ์สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านอีกครั้งหนึ่งที่ www เยียวยาเกษตรกร .com หรือตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ www เยียวยาเกษตรกร .com หรือ www.moac.go.th ได้เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ คุณผู้ชมคณะรัฐมนตรีหรือว่าทางครม.ค่ะกำหนดจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรจำนวน 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ให้เสร็จสิ้นภายใน 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ หากทางเกษตรกรท่านใดแจ้งเลขที่บัญชีหรือว่าแจ้งเลขที่บัญชีภายในวันที่ 30 ถึง 31 กรกฎาคม จะทำให้ทางธนาคารธกส.เตรียมจ่ายเงินไม่ทันดังนั้นนะคะ ต้องให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำการเสนอรายชื่อเกษตรกรที่มาแจ้งสิทธิ์แล้วก็ได้รับสิทธิ์ไปที่ทางคณะรัฐมนตรีขอความอนุเคราะห์ในส่วนของมติคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอขยายระยะเวลาการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ทาง Esan Zap เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ แต่ล่าสุดหลังจากวันที่ 15 เปลี่ยนเป็นวันที่ 18 สิงหาคมนี้นะคะ จะเข้าเสนอรายชื่อของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์อยู่ในส่วนของกลุ่มตกหล่นเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ และแน่นอนเกษตรกรจะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรแน่นอนภายในสัปดาห์หน้าค่ะ เพราะทางธกส.จ่อชงและโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบสิทธิ์และเช็คสิทธิ์ของท่านได้ที่ www.moac.go.th หรือ ตรวจสอบสิทธิ์การโอนเงินได้ที่ www เยียวยาเกษตรกร .com ค่ะ ทั้งนี้นะคะเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ หรือว่าประกันสังคมข้าราชการประจำและก็ข้าราชการบำนาญที่ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะไม่เข้าข่ายเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินช่วยเหลือภายใต้มาตรการนี้นะคะเนื่องจากได้รับค่าตอบแทนแล้วก็สวัสดิการของทางภาครัฐอยู่แล้วและหากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จ่ายเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มข้าราชการดังกล่าวแล้วขอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะประสานไปที่กรมบัญชีกลางให้ในการพิจารณาดำเนินการหักเงินเดือนตามลำดับและขั้นตอนในค่าตอบแทนคืนให้กับกระทรวงการคลังในลำดับต่อไปสรุปแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ทาง Esan Zap เคยทำคลิปไปว่ามีการ ในส่วนของการจ่ายเงินและก็จะโอนเงินให้ทางครม.อนุมัติจ่ายวันที่15สิงหาคม ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปลี่ยนแล้วนะคะจ่อชงสัปดาห์หน้าในการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร .com และก็จะชงรายชื่อของเกษตรกรกลุ่มที่ตกหล่นทั้งหมดนะคะในวันที่18สิงหาคมที่จะถึงนี้ยินดีด้วยนะคะอาทิตย์หน้าได้รับเงินแน่นอนเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกับทางภาครัฐต่อไปนะคะวันนี้คาบข่าวความคืบหน้าล่าสุดการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรมาฝากแค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่าน และสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ